สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี สิบ ถึงปี สิบแปด หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่นๆที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด หก สี่ แปด เก้า สาม บก.ใหญ่สยามชน โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ แปด อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก หก หก
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี จัดประกวดสาวงามบ้านหมี่ ในงานประเพณีแข่งขันเรือยาว และเทศกาลของดีบ้านหมี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก นายณภัทร เอมอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันจัดประกวด สาวงามบ้านหมี่ ในงานประเพณีแข่งขันเรือยาว และเทศกาลของดีบ้านหมี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณถนนบ้านกล้วย และสวนสาธารณะริมคลองบ้านกล้วย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีดร.สุชาติลายน้ำเงิน ประธานมูลนิธิน้ำสะอาดเพื่อชีวิต หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ตลอดจนประชาชนและกองเชียร์แต่ละตำบล ร่วมเชียร์กันอย่างคึกคัก โดยมีสาวงามที่เป็นตัวแทนของแต่ละพื้นที่เข้าร่วมประกวด ซึ่งเป็นลูกหลานชาวอำเภอบ้านหมี่ สมัครเข้าประกวดชิงตำแหน่ง สาวงามบ้านหมี่ รวม ยี่สิบสอง คน โดยผู้เข้าประกวดแต่งกายด้วยชุดไทยอย่างสวยงาม ชิงเงินรางวัลพร้อมมงกุฎและสายสะพาย สำหรับรางวัลตำแหน่งขวัญใจประชาชน โดยได้รับรางวัลได้แก่ หมายเลข สิบเจ็ด นางสาวพิมลพัฒน์ลายทอง น้องพริม จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกล้วย ได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมมงกุฎและสายสะพาย ถ้วยรางวัล โดยซึ่งกติกาจะตัดสินจากการนับคะแนนจากดอกไม้ ว่าสาวงามคนไหนได้รับดอกไม้จากกองเชียร์มากที่สุด การตัดสินการประกวดสาวงามบ้านหมี่ แบ่งออกเป็นรอบแรกนางงามทั้งหมด ยี่สิบสอง คน เข้ารอบสองเหลือ สิบสอง คน และรอบสุดท้ายคัดเหลือสาวงาม ห้า คน โดยสาวงามจะต้องตอบคำถาม ทดสอบวิสัยทัศน์ และปฏิภาณไหวพริบ เพื่อเอาชนะใจคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง สี่ ท่าน ซึ่งปรากฏว่าสาวงามบ้านหมี่ รางวัลชนะเลิศอันดับได้แก่ หมายเลข สิบหก นางสาวยุพาภักดี เฟิร์น จากเทศบาลเมืองบ้านหมี่ ได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมมงกุฎและสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หมายเลข สิบสาม นางสาวมนชยาเทพทวี อาย จากองค์การบริหารส่วนตำบลสายห้วยแก้ว รับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นางสาวกนกอรชรสุขเกษม ต้นนุ่น จากองค์การบริหารส่วนตำบลพุคา รับเงินรางวัล หกพัน บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ได้แก่ หมายเลข แปด นางสาวภักจิลาอ่อนชวี ตอง จากองค์การบริหารส่วนตำบลสนามแจง รับเงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพาย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ ได้แก่ หมายเลข สิบเก้า นางสาวปูชิตาศรีโสภา เอวา จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมือง รับเงินรางวัล สามพัน บาท พร้อมสายสะพาย สำหรับการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาว และเทศกาลของดีอำเภอบ้านหมี่ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นับว่าเป็นงานที่สำคัญและน่าสนใจยิ่ง เนื่องจากอำเภอบ้านหมี่มีประเพณีและวัฒนธรรมอันทรงคุณค่ามากมาย มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ซึ่งการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาว และเทศกาลของดีอำเภอบ้านหมี่ในครั้งนี้ เพื่อที่จะส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมสินค้าเศรษฐกิจชุมชน และสินค้าพื้นบ้านไว้ให้คู่กับชุมชน รวมทั้งการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรักความสามัคคี และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของชาวอำเภอบ้านหมี่ โดยงานดังกล่าวจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยกิจกรรมในงานนอกจากการเดินแบบผ้าไทยการกุศล การแข่งขันเรือยาว การประกวดสาวงามบ้านหมี่แล้ว ยังมีการแสดงชาติพันธุ์ การออกร้านมัจฉากาชาด เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ และยังมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีบ้านหมี่ เช่น ผ้าทอมัดหมี่ ปลาส้มฟัก หมูส้ม และร้านค้าเกษตรกรอำเภอบ้านหมี่ มาจำหน่ายอีกด้วย จึงขอเชิญนักท่องเที่ยวที่สนใจ เที่ยวชมงานประเพณีแข่งขันเรือยาว และเทศกาลของดีอำเภอบ้านหมี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันดังกล่าว ชมฟรีตลอดงาน
นางงามสาวไทยอาจจะว่านางงามสาวไทยนั่นคืออนาคตนะครับคุณทุกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ตลอดจนเทศบาลเมืองบ้านหมี่
คนเท่านั้นนะครับที่ได้ครองตำแหน่งสาวบ้านหมี่และจะเป็นผู้ผมปรบมือให้ด้วยนะครับ
ดอกละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง